ดีครับ
อืม อ๋อ อ๋อเขาไม่ได้ใส่แมสเขาไม่ได้ใส่แมสนั่นไงเขามากับแฟน อ่ะป้าป้า
อ่าให้เร่งเร็วขึ้นจากยี่สิบเจ็ดเป็นยี่สิบห้า
เลื่อนเร็วขึ้น
เอกสารเอกสารเหลือแค่เอกสารปิดคดีแล้วแต่อ่านเหมือนเดิมวันที่ยี่สิบเก้า ใช่ครับแค่เลื่อนให้มาเร็วขึ้นแค่เป็นคดียี่สิบห้าแค่นี้อย่างอื่นศาลไม่ได้ให้พูด
ห้ามเปิดเผยข้อมูล
เรียบร้อยดีครับห้ามเปิดห้ามเปิดเผยห้ามบิดเบือน ก็ได้ฟังทั้งสองได้ฟังทั้งหมดแล้ว ก็พวกเรานะครับ ขอ อนุญาตศาลนะครับเพื่อมาขอรับฟัง การไต่สวนคดีสำคัญซึ่งผมคิดว่าพี่น้องประชาชนคนไทยก็อยากได้ยินการถ่ายทอดสดนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีข้อจำกัดบางประการศาลก็ กรุณาให้ พวกผมนะครับ ซึ่ง ได้ยื่นคำร้องวันก่อนนะครับได้ เข้าฟังนะครับแล้วก็จะมีการยื่นคำร้องเพิ่มเติมบางส่วนทั้งในวันนี้ แล้วก็ขอเข้าฟังวันที่ยี่สิบเก้าด้วยนะครับส่วน ส่วนการถ่ายทอดบางส่วนนะครับศาลก็คงจะ อนุญาตสื่อนะครับแต่ว่าคงไม่ทั้งหมดเท่าที่ทราบนะครับก็อย่างไรก็ดีเนี่ย ผมเชื่อมั่นนะครับว่าการไต่สวนวันนี้ ทั้ง ฝ่ายผู้ถูกร้องเอง หรือเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติซึ่งเป็นพยานผู้ถูกร้องเนี่ยจะให้การตรงไปตรงมากับศาลนะครับแล้วก็ ศาลท่านก็คงมีประเด็นที่ได้ รับข้อมูลจากคำร้องของสวก็ดีไต่สวนจากประเด็นอื่นเพิ่มเติมจาก ผู้เชี่ยวชาญของท่านก็ดีหรือคนกลางก็ดีเนี่ย ประกอบกับคำแถลงของนายกรัฐมนตรี แล้วเนี่ยท่านก็คงจะมีคำถามเพิ่มเติมนะครับเช่นเดียวกับที่พวกเรามีคำถามเพิ่มเติมแต่ว่าเราไม่ได้อยู่ในฐานะผู้ร้องเราก็จะมาเป็นผู้สังเกตการณ์นะครับเพื่อ ติดตามเอาไว้ใช้ในทางกฎหมายนะครับสอนหนังสือด้วยแล้วก็เราก็เป็นผู้หนึ่งในการไปยื่นดำเนินคดีที่สอบสวนกลางก็ จะได้ นำเรื่องนี้ไปประกอบ ข้อร้องเรียนหรือข้อ สำนวนต่อไปครับ
วันนี้ประเด็นที่มีการยื่นเพิ่มคืออะไรอะคะ
อ๋อ
วันนี้มีที่บอกว่าจะขอทำอะไรเพิ่มขึ้น
ไม่ เออไม่ครับวันนี้คือบังเอิญศาลท่านอนุญาตไว้เดิมก็มีผมกับอาจารย์คมสันแต่ว่าท่านดิเรกฤทธิ์กับทนายนกเขาเนี่ย ก็ต้องขอเพิ่มขอยื่นเพิ่มนั่นเองครับก็ศาลท่านเขาอนุญาตหรือไม่ก็ก็เป็น ดุลพินิจของท่านครับ
พี่พี่สมชายคะประเด็นที่คาดการณ์ว่าศาลน่าจะไต่สวนเพิ่มเติมในวันนี้มีประเด็นอะไรบ้างคะ
ผมต้องคาดเดานะแต่ผมคิดว่าจากประสบการณ์ศาลก็คงจะซักถามในประเด็น ความมั่นคงที่ เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ มาศาลเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในห้าคนที่ผู้ถูกร้องอ้างถึงนะครับว่ามีกระทบ ความมั่นคงชายแดนหรือไม่อย่างไร แล้วก็ สิ่งที่เห็นคือเหตุการณ์เมื่อวันที่หกมิถุนายนมีการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติแล้วก็มอบให้ผบ.เหล่าทัพเนี่ยไปดำเนินการตามเสนอมาตรการซึ่งมาตรการนั้นจะถูกเสนอในวันที่สิบหกมิถุนายนแต่บังเอิญวันที่สิบห้าเนี่ยคุณแพทองธารโทรศัพท์ไปหาคุณฮุนเซนก่อน แล้ว วันที่สิบหกคุณฮุนมาเนตก็โพสต์ว่าไทยจะยอมเปิดด่าน แล้วก็เกิดคำพูดว่าไม่ professional จากนั้นเนี่ย คุณฮุนเซนก็เลยปล่อยคลิป ในวันที่สิบแปดซึ่งคุณแพทองธารก็ยืนยันและยอมรับนะ ความมั่นคงที่เราเห็นเนี่ยผมว่าพี่น้องประชาชน ที่อยู่ทั้งประเทศเห็นโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ชายแดนเห็นครับว่าคลิปตัวนี้ ได้ทำให้เกิดข้อพิพาทโจมตีกันไปกันมาระหว่าง ผู้นำสองตระกูลแล้วนำไปสู่การเคลื่อนกำลังทหารเข้า ปะทะกับทหารไทย มีการยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ใส่โรงพยาบาลสิบเอ็ดแห่งประชาชนล้มตายทหารต้องสู้รบ มาจากคลิปนี้แหละครับเพราะฉะนั้น ส่วนตัวผมก็อยากจะฟังว่า ในส่วนของความมั่นคงที่ท่านเลขาชี้แจงต่อศาลนั้นเนี่ย เป็นไปเพื่อประโยชน์ของความมั่นคงของชาติ อย่างไรนะครับผมย้ำนะครับว่าผมยังเชื่อมั่นว่าเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ย ท่านเป็น เลขา ซึ่งที่การซึ่งดูแลความมั่นคงของประเทศไม่ได้ดูแลความมั่นคงของนักการเมืองท่านก็จะตอบศาลตรงไปตรงมาส่วนของคุณแพทองธารเนี่ย ก็ได้อ่านบางส่วนจากสื่อในการชี้แจง แถลงต่อศาลที่ก็ต้องยอมรับว่า ทีมทนายทีมนักก็คงจะซักในหลายๆเรื่อง อย่างเช่นถ้าผม มีหน้าที่ในการซักก็คงจะถามว่าไอ้ไอ้ตำราที่ฮาร์วาร์ด ที่ลอกมาเนี่ยนะครับมันมีประเด็นไหนที่เป็นการเจรจาขั้นสูงเพราะว่าในหนังสือฉบับนี้แปลเป็นไทยขาย ตามร้านขายดีมากนะครับแต่ว่ามีตำราฮาร์วาร์ดเรื่องการ negotiate หรือการเจรจาต่อรองเนี่ย เยอะแยะมากมายและตำราเล่มนี้มันเป็นเรื่องการค้าขายมันไม่ใช่การเจรจาความเมืองโดยเฉพาะเมื่อมีเหตุพิพาท ชายแดนหรือการสู้รบ และที่สำคัญเนี่ย ในการเจรจาระหว่างผู้นำของ แต่ละประเทศทั้งโลกนะครับ เขาจะมีโปรโตคอลชัดเจนว่าจะต้องบันทึกเทปจะต้องมี การกลั่นกรองจากกระทรวงการต่างประเทศจะต้องมีการกลั่นกรองจากหน่วยความมั่นคงและจะต้องมีคนเหล่านั้นเนี่ยนั่งประชุมอยู่ด้วยจะไม่มีการโทรศัพท์ส่วนตัวครับ แล้วก็ เมื่อมีเจ้าหน้าที่คอยช่วยในการเจรจาก็จะมีการส่งข้อมูลให้นายกหรือช่วยตอบแทนในบางเรื่องเพราะฉะนั้น คลิปเสียงที่เราได้ยินกันผมว่าหกสิบห้าล้านคนได้ฟังคนละอย่างน้อยสองรอบนะครับก็ก็ชัดเจนว่าเป็นส่วนที่เกิดข้อผิดพลาดแล้วก็นำไปสู่ที่สวเขายื่นว่า ผิดจริยธรรมร้ายแรงไม่ซื่อสัตย์สุจริต โดยในประมวลจริยธรรมของข้าราชการการเมืองเนี่ย ผิดหลายข้อครับ
วันนี้วันเกิดท่านนายกอยากจะอวยพรอะไรท่าน
ก็โชคดีแล้วกันครับถ้าท่านลาออกก่อน ผมเชื่อว่าศาลก็จะจำหน่ายคดีท่านก็จะปลอดภัยแต่ถ้าท่านไม่ลาออกในวันเกิดก็ยังมีเวลาอีกเจ็ดวันก่อนถึงยี่สิบเก้า นะครับยังมีเวลาตัดสินใจได้แต่ผมแนะนำแบบ คนที่มาศาลรัฐธรรมนูญทั้งที่เป็นผู้ร้องผู้ถูกร้องผู้แก้ต่างเนี่ย ผม มองว่าศาลท่านให้ความยุติธรรมตามหลักนิติธรรมแน่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณแพทองธารเชื่อมั่นในข้อมูลก็อยู่ต่อก็รอศาลวินิจฉัยนะครับแต่ผมเชื่อว่าผลจะออกมาแบบ คดีของอดีตนายก ที่ผ่านๆมาเพราะว่า ผมเป็นผู้มีส่วนร่วมในการยื่นตั้งแต่คุณสมัครสุนทรเวชคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรคุณเศรษฐาทวีสินสามคดีรวมกันยังความหนักเบาเนี่ยน้อยกว่าคดีคุณแพทองธาร มัดรวมกัน ผมไม่อยากบอกว่าเกินครึ่งเพราะฉะนั้นคดีของคุณแพทองธารเนี่ยหนักมากนะครับผมแนะนำอย่างเดียวเลยวันเกิดนะครับขอให้ลาออก
ค่ะนี่เป็นบรรยากาศนะคะ